Long, you're never gonna make it you're not good enough there's a million other people with the same stuff you really think you're different and you must be kidding think you're gonna hit it but you just don't get it it's impossible it's not yeah. you're responsible too many obstacles you gotta stop it though yo. you gotta take it slow you can't be a pro no, your time no more mean, who the fuck are you gonna you're right. to do i don't give a damn if you say you disapprove i'm gonna make my move <laughs> i'm right. going it and i'll do it because it's what i wanna fucking do because all these opinions and all these positions they come into my head ไปตรงไปตัวใกล้ๆทำใกล้ๆก่อนลงแล้วนะทำน้่นนั่นตรงแล้วทำแทงมันตะเกียบตรงนี้นะใกล้กว่ใกล้กว่าใกล้กว่ติดตัวเดียวกันตัวเดียวกันเดนเดนเฮ้ยใครลงไปข้างล่างทำไม

ตอนนี้กหมดไอ้ลูกกล่องนี้มองปิดกล่มันลยิิไปแล้วไอ้ปนหัวมาปนหัวมายัปูปนหัวงไหนอ่าเห็นแ้วเหล้เกา็เกาไม่ตกเลยอ่อนมอ่อนมอ่อนมอออ่อนข้างขลังเฮ้ยนี่มหยิบกล่องไหมกล่องยังไม่ตกเลยตกเลยังไม่มีใครเบไงอเดิไปไปไเกี่ยวน้ำเกี่ยวน้ำเกี่ย ขอยิงหลังนะระวังวิ่งนั้นต้องวิ่งไปลงน้ำไปนะเตรียมเก็บคนเตรียมเตรียมคนลากด้วยเตรียมคนเตรียมคนเบรกด้วยยืดน้ำเขียวแล้วะวังปั๊มนะไม่ต้องถือปืนไม่ต้องถือปืนคนนึงเก็บกล่องดิโคตรุงเองมาไห้กล่องลงยังอย่าไม่ลงเลี้ยวไปดูใกล้ๆต้องเดินใกล้ๆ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 

ไม่มาติดไมได้ติดไมไดไปลอยได้ปล่อยได้เดี๋ยวป็นวิธีไาขอให้ปล่อยได้ปล่อยได้ป่อยไ้ปล่อยได้ปล่อยไดไป่ติดไม่ติดเราไม่ติดเรไม่ติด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 ไ่ติดไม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 ่ติไม่ติดไม่ติดไม่ตดไม่ติดไม่ติดไมดไมไปไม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 ไ่ไ่ไมดไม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 ตไ

ที่มดเป็นแค่กล่องเลยวะที่บอกที่บอกจะพิมพว่ก่องมันเปยนเนื่อัตไม่ลัเลยไม่ดันไกเลยดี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 เขาจะเป็นดีไม่ดีใช่ไม่งอยู่ไม่อยู่คนที่ด้กลยมันรู้ที่บอกว่อะไรกัได้ยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เขาตามชู้ให้สั่งเ้อสว

เราเราเยพักดเล่งไหมเชือเรายืนพักตรงนี้เลยก็ได้นะี่อยู่้าจะเห็นตัวแล้วว่ราคามาแล้วด่มดื่มกระหลานมาหายชั้นจะใส่ตู้กระลน เนี่ยมึงีะย้างหน้านะไอ่ด็กร้องเลยเดี๋ขึ้นเลยเดี๋ยวขึ้นเลยอันอีกพักไหมพี่คนพักตรงนี้ไหมล่ะแอบดังนิดนึงไอ้ถ้าพ็ย้อนย้อนกลับไปพักก็ได้นะเดี๋ยวปะเดี๋ยวไหนดิเดบิดถ้าไปพักแล้ย้อนกลับไปที่พักก็ได้นะตรงนั้นเนินลงมากเลยไม่มีใครตามมาอ่ะเดบิดไปด้วยหน่อยด้วยหน่อยมีใครตามมาเดี๋ยวกลับไปจะเอ้นี่ยหาเลยนะ

ถ้ามันลงมาจรง้ององได้้อ้ได้รเชี่ยแล้วกูขึ้นไงอ่ะอ้าวหลุดตาดิกูขึ้นไงดิไม่ไป็ถไรถอยกบไปที่เดิมก็ได้เจโดมึงเก่งกันวะกว่าจะขึ้นเลยตเออตี่ว่าได้ไหมได้ไหมได้ไหมเอาว่การเป็นการเป็นกตัวยุ่ตอนแรกไม่มีแย่มั่วฝรนี่สมัคไม่ เดี๋ยวไม่ามก่อนไม่จำก่อนคุณถามจริงนะมึงย้อนกลับไปที่มึงวิ่งมาย้อนกลับไปที่มึงวิ่งมาย้อนกลับไปที่มึงวิ่งมาดี๋ยวจวิ่งมาไม่เจอกองย้อนกลับไปที่ที่เราวิ่งมาดีกว่าเดี๋ยวจะหมดโอ๊ยอย่าดูขายหมดเอาไปฝันกูว่าเอาของไปเพื่อนแล้วของไปทีรัดกล่อง่ีเขานหมดใจชอบชอบไอ้สัสอีรัดกล่อง